ลูกอกตัญญู
กตัญญูกตัญ
ฮะ หลายใบอยู่คงบ่สงสัยหรอก เฮ้ย
โอ้
And I hope you let me in, yeah.
ก็สวัสดีวัยรุ่นเมกาดูไบไอร์แลนด์กรีนแลนด์ไทยแลนด์ทุกคนนะครับหวัดดีสาวๆ 88 จังหวัดกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ดีงามยามดีเลยก็คือน้องชายพี่นะครับคุยลุยมันติดเกมหนักนะครับ ทำไร
หึ
เห็นยัง
เกม
เล่นแต่เกมว่ะเล่นกี่ชั่วโมงแล้ว พี่ไม่รู้ว่าน้องๆหนูๆทุกคนนะครับแบ่งเวลาเล่นเกมเวลาทำงานเวลาทำคลิปเวลาเรียนยังไงบ้างนะครับก็แต่น้องชายพี่แบบว่าวันวันหนึ่งอ่ะงานการไม่ทำนะครับแบบไม่ช่วยทำคลิปไม่ช่วยทำความสะอาดห้องทำความสะอาดบ้านอะไรเลยเอาแต่แบบว่านั่งเล่นเกม พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันติดเกมหรือมันติดคนในเกมวะ ถ้าน้องๆน้องๆทุกคนรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าที่ติดเกมน่ะติดคนในเกมหรือเปล่าครับ วันนี้นะครับพี่ก็เลยจะมาลองดูปฏิกิริยาน้องชายพี่นะครับว่ามันติดเกมจริงหรือเปล่าแล้วก็นี่ทุกคนดู พี่มีเงินนะครับผมนี่นะฮะ โอเคนะพี่จะเอาเงิน100,000 บาทของพี่นะวางไว้หน้าโต๊ะคอมนะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าน้องชายพี่อะแบบถ้ามันเล่นเกมหนักๆแล้วแบบ มันเซียนนะครับแบบอยากได้ item ในเกมอยากให้พี่เติมเกมให้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้าพี่ไม่เติมให้มันเลยอะครับแบบว่าถ้าอยากได้ตังค์เติมเพชรอยากได้เพชรอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากถึงแป๊บนึงนะฮะขอนอกเรื่องแป๊บนึงก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับผมที่แบบว่าบอกให้พี่เติมเกมให้นะฮะทำงานนะครับทุกคน ลุกไปทำงานได้แล้วครับของพี่นี่ก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันนะครับผมกว่าจะได้มาแต่ละตังค์แต่ละบาทเนี่ยพี่ก็เลยรู้คุณค่าเงินมากเลยนะก็มีทั้งแบ่งใช้ตัวเองแล้วก็แบ่งให้ครอบครัวมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับถ้าพี่ไม่เติมให้มันแล้วแบบว่าพี่ปล่อย แบบเอาเงินวางไว้ใกล้ตัวมันแล้วทีเนี้ยแบบถ้ามันเล่นเกมหนักๆแล้วแบบมันมีความคิดแบบจะขโมยตังค์พี่หรือเปล่าถ้ามันมีความคิดที่จะขโมยตังค์พี่นะพี่จะไล่ในประเทศออกจากการเป็นแก๊งวัดดวงเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเรากดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยเดี๋ยวรอตอนที่มันจะเล่นเกมนะครับเรามาดู reaction กัน เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องถ่ายไว้นะ
A few moments later.
เอ้า หามึงเลย
เล่นกากเล่นกากโง่ อดตายยิงไม่โดนอดตาย
อ๋ออ๋อ มึงจะมากวนเหรอ เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้อยากเล่นด้วยจังครับพี่เล่นไงครับตรงนี้ตรงนี้พี่
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยว
นี่
เฮ้ยเฮ้ยแขนหักแขนหัก
บอกข้อดีของการเล่นเกมมาสิเล่นเกมเยอะมีข้อดีอะไร
ข้อดีคือไม่เหงาครับ
อะไรเล่นคนเดียวไม่เหงาได้ไง
อ่ะ ก็แบบถ้าไม่เพื่อนเลยก็ไม่เหงาไง
ไม่เกี่ยวครับเล่นคนเดียวก็เหงาเว้ยถ้าไม่มีสาวมาเล่นด้วย
เออ
ถ้าไม่มีตี้ประจำตี้รู้ใจมันก็เหงาเหมือนเดิม
ถ้า ถ้าคันไม่น้องเจ้าไม่ได้กับซิบ่เหงาดอกวะ
เขาไม่อยากเล่นกับคนเกมกาครับผมมีแต่คำพูดอะแบกสาวก็แบกไม่ได้พาเขาไปตายพาเขาไปดาวแล้วก็ด่าเขา
โอ้ โห ระดับนี้ระดับนี้
เล่นเล่นเล่นไปครับเล่นไป พรุ่งนี้ต้องเอาเงินไปเซอร์ไพรส์แม่แล้วพรุ่งนี้
สุภาพเจ้าบาท
ต้องไปเซอร์ไพรส์แม่สักครึ่งแสน
เจ้าบาท
ลูกที่ดีนะครับลูกกตัญญูไง
ลูกอกตัญญู
กตัญญูกตัญญูให้เงินพ่อแม่ ระดับไอ้เนี่ยบ่เคยพี่เนี่ยไม่ได้ขอเงินพ่อเงินแม่มาเป็นปีแล้วนะครับ มีแต่ให้อย่างเดียวนะตอนนี้
อืมได้เลยเนี่ยฟอง
สเปรย์กำจัดคนล้าน
โอ้บ่เคยลานเด้อ
ฉีดแล้ว นี่ฉีดแล้วจะไม่ล้านนะครับสเปรย์นะถ้าฉีดแล้วไม่สิบล้านเลย
บ่เคยลานครับมีแต่พี่เจนคนเดียวครับ
เฮ้ยพูดจาอะไรให้เกียรติน้องพี่ด้วยครับ เตะตกเก้าอี้นะเดี๋ยวเจอเตะตกเก้าอี้นะครับพูดดีๆหน่อย
จะได้ดีเลยเนี่ยสักพันสองพันไทยเลยไหมผม
อยากได้1,000 2,000ก็ทำงานอยากมีเงินเติมเกมก็ทำงานครับ
ทำอยู่ทุกวันเนี่ย
ถ้าอยากมีเงินเติมเกมก็ต้องดูใต้คอมเมนต์ หมายถึงตั้งใจไง
เออ
ไปทำงานนะอิสัตว์เนี่ย
เออ เดี๋ยว เป็นไงเนาะ นี่เหรอ มันหลายใบอยู่คงบ่สงสัยหรอก ฮะ
เท่าไหร่แล้ว
เบิ่งซุ้มทาเบิ่งซุ้มมันนี่แหละ ไปผมปวดท้องอ่ะ ขอปวดท้องปวดหัวมันดูนะ ผมมา
เออได้เลย
เดี๋ยวเข้าบ้านไปนอนปวดหัวแห้ง
เออดีเลิกเล่นเกมแล้วไปนอนจริงๆเลย
อืม
นี่แหละครับผมเล่นแต่เกมดูแต่หน้าจอมดก็ขึ้นน้ำก็ไม่อาบฟันก็ไม่สี
นอน ผมแล้วเมื่อยแห้งว่ะ
เออ น้องๆดูนะครับผมยังเปิดเกมไว้อยู่เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะตามไปถ่ายดูนะครับว่าน้องพี่มันจะปากตอแหลจริงหรือเปล่าบอกว่าจะกลับ มันบอกว่าจะกลับบ้านนะครับเดี๋ยวพี่จะลองแบบตามไปถ่ายดูนะครับว่ามันจะกลับบ้านจริงหรือเปล่าหรือมันจะทำอะไรไปตามไปดูกันครับทุกคน
Run.